โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจะเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush เป็นเกมประเภท IDLE RPG สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมว่าจะลองเปลี่ยนคลาสจากนักธนูหน้าไม้เนี่ยหรือว่านักธนูเทพเนี่ยไปเป็นในส่วนตัวของนักรบสายเทพสงครามลองดูเพราะว่านักรบสายเทพสงครามเนี่ยเราจะสร้าง damage counter attack เนี่ยหรือว่าโต้กลับได้แรงขึ้น แล้วก็ตัว skill เนี่ยจะมีการสะท้อน damage แบบ pure ๆเลยนั่นเองนะก็คืออีกฝ่ายโจมตีมาเนี่ยโดนสะท้อน damage ทั่วไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์จาก damage ของเรานะแล้วก็สวนกลับมันแรง แล้วก็ยิ่งเลือดเราลดเนี่ย damage เรายิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าผมไปเล่นอีกสายหนึ่งก็คือสายปราดนักสู้มันจะเป็นสายแท้งยืนยาวไงอาจจะต้องใช้ของเยอะหน่อย ผมก็เลยเลือกที่จะลองเปลี่ยนคลาสนะลองมาเป็นสายนี้ดูอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันต้องเสียเพชรถึง สี่พัน เลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราอยากลองดูอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูปัจจุบันของผมเนี่ย ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าของของผมเนี่ย full มาก เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นสายอ่าหน้าไม้ใช่ไหมนักธนูเทพนะครับ ตัวของผมอ่ะเคยยิง critical สูงสุด สี่พันเจ็ดร้อย ล้านนะ เพราะว่าอะไรมันถึงแรงครับ เพราะว่าปัจจุบันรูปปั้นเห็ดของผมเนี่ยมี damage combo เนี่ย rank S ถึง สี่ อัน แล้วก็ damage critical rank S อีก หนึ่ง อัน แม่งแรงชิบหายเลย สี่พันเจ็ดร้อย ล้านคือโคตรแรง แต่คราวนี้ผมจะลองมา reset ตัวนี้นะครับ สังเกตตอนนี้ผมมี damage สะท้อนกลับเนี่ยนะฮะ rank เอส เอส ก็คือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะลองรีหาให้มันเป็นเซตตัวของนักธนู แล้วก็เซตของสายนักรบลองดูอ่ะแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีลองเล่นเป็นสายเวทธาตุมืด หรือว่าสายอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆคอมเมนต์มาถ้าอยากให้ผมแบบเล่นเป็นสายไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนคลาสก่อนเลยแล้วกัน ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คือนักธนูเนี่ยผมรู้สึกว่า happy มากนะ แต่ว่าอยากลองเปลี่ยนสายดูอะบางทีมันก็มันก็เบื่อนะครับ บางทีมันก็เบื่อนะอ่ะลองดูนะ อ่ะแล้วก็เราเปลี่ยนคลาสครับ ข้ามแอนิเมชันการเปลี่ยนอาชีพโอเค แล้วก็เลือกวิวัฒนาการอ่ะผมจะเลือกเป็นนักสู้คราวนี้ปึ๊บนะครับ แล้วก็คราวนี้วิวัฒนาการเราจะเลือกเป็นสายขวานอ่านะครับ ปึ๊บเลย มาพี่น้องเป็นขวานนะครับ จากธนูเป็นขวานเลยคราวนี้ มาแล้วก็วิวัฒนาการต่อครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเราสามารถ awake ตัวละครให้ skill ที่สี่เนี่ยมัน awake ได้อ่าก็คือจะแบบว่ามีอ่าเรียกได้ว่า skill ที่แบบว่าเป็นการอัปเกรดแล้วดีขึ้นกว่าเดิม อย่างเช่นถ้าเป็นนักธนูเนี่ยมันก็จะทำให้ skill ของเราเนี่ยจากยิงเคาน์เตอร์อ่าจากยิง combo สองครั้งก็เป็นยิง combo สามครั้งอะไรประมาณนี้นะครับเนาะอ่าตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคราวนี้เราจะมาจัดเซต skill เซต skill ที่ผมแนะนำให้เล่นสลับสายนักรบนะมันต้องมีตัวนี้ว่ะนะต้องสร้าง barrier ได้หรือไม่ก็ heal ได้ด้วยนะครับเอามายืนด้วยก็ได้อ่าแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้แทบจะทุกอย่างเลยก็คือตัวนี้นะครับก็คือปลดอาวุธศัตรูนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็เอาอันนี้ใส่ด้วยก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราเล่นเป็นแบบว่า อ่าสายนักรบเราต้องมี heal มีสร้าง barrier ใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นตัวของการสร้าง damage นะครับทั่วไปแรงขึ้นด้วยก็ได้ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นลดความเร็วโจมตีอีกฝ่าย หรือไม่ก็ลด damage อีกฝ่าย อันนี้แล้วแต่นะอ่าลด damage ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่สนใจเรื่องของอีกฝ่ายตีเร็วไม่เร็วอยู่แล้ว เพราะว่าเราสวนคืนได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำให้อีกฝ่ายโจมตีลดลงอ่าประมาณนี้ damage ลดลงนั่นแหละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายตีช้าแล้วก็ counter attack สวนคืนช้าด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไม่สนใจครับมึงตีเร็วมาเลยกูสวนคืนได้อ่าก็จะมีตัวของ heal เลือดสร้าง barrier ปลดอาวุธเพิ่ม damage อ่าโจมตีธรรมดาเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวของอ่าลด damage ที่ได้รับด้วยนะครับยี่สิบอ่าไม่ใช่สิอ่าเป็นลด damage ของอีกฝ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันต้องมีแยกร่างกับอมตะอ่าต้องมีแยกร่างกับอมตะแต่ผมไม่มีไงผมก็เลยใส่เซตธรรมดาแบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงอ่าเรามาดูสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงต้องมีครับลด damage ที่ได้รับ อ่าแล้วก็โจมตีทั่วไปเนี่ยผมว่าน่าจะต้องมีนะแล้วก็อันนี้ stun เนี่ยผมเอาออกอัตราโจมตีอันนี้เอาออกนะครับอัตรา cri เนี่ยเอาอยู่เหมือนเดิมก็ได้เพราะว่าการสวนกลับมันติด cri ได้แล้วก็อีกอันหนึ่งเลยที่ผมมองว่าขาดไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นตัวของอ่า ไอตัวมันจะมีแบบ skill combo นะแป๊บหนึ่งนะ อ่านี่ครับ อ่ามนุษย์ถังชักโครกนะครับอัตราโต้กลับเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ บวกโต้กลับนะครับอ่าก็คือสวนกลับนั่นแหละเราจะได้สวนกลับเนี่ยจากคลาสนักรบอยู่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับตัวนี้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ สัตว์เลี้ยงแดงนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ เอ่อ ฟื้นฟูลด cooldown เอ่อถ้าเป็นผมอ่ะผมจะเอาตัวนี้ครับก็คือฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าประมาณนี้ก็คือเล่นเป็นยืนไปเลยนะแล้วก็มีบวกพลังโจมตีทั่วไปนะครับเพราะว่า counter attack สวนคืนเนี่ยก็เป็นโจมตีทั่วไปเหมือนกันก็คือมีลด damage อ่าบวก damage ทั่วไปแล้วก็บวกโต้กลับ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกอัตราคีใช่ไหมครับแล้วก็บวกฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่าแล้วก็ถ้าเป็นสัตว์สีม่วงเนี่ยนะครับก็จะมีตัวนี้อ่าก็คือบวก damage โต้กลับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับทุกครั้งที่โต้กลับเนี่ยได้เลือดคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โคตรโกงนะครับแม่งตีไม่ตายทีอ่ะนะครับแล้วก็ตัวนี้อ่าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้าง barrier จากเลือดเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีก็ใส่ไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมใส่ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะครับเอาไปยืนก่อนแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า status ของผมอ่ะมันเป็น status สาย combo นะกับสาย cri สังเกตโจมตี cri ของผมอ่ะนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา combo ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพราะว่าเราเปลี่ยนสายจากสายนักธนูอ่ะนะครับมาเป็นสายโต้กลับซึ่งโต้กลับปัจจุบันเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าพอแล้วนะเออเพราะว่าเรามีโจมตี combo พร้อมกับโต้กลับเนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตรา cri ห้าสิบเปอร์อัตราอ่า combo เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์แล้วก็อัตราโต้กลับเนี่ยก็โอเคแล้วผมว่าเท่านี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเล่นโจมตี cri เหมือนเดิม ถ้าเราไม่ได้อยากได้โต้กลับแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่าโต้กลับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเคแล้วนะครับ ผมก็เล่นสาย cri เหมือนเดิมนะ แล้วก็อันอื่นๆเนี่ยก็ลองมาใช้ดูอย่างเช่นตัวนี้ก็คือบวกพลังโจมตีทุกๆหนึ่งวินาทีเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าใส่สองอันเนี่ยก็คือโอเคแล้วนะประมาณนี้ แล้วก็ตัวของอันนี้เนี่ยมันมันแล้วแต่ดวงของเรานะ อันนี้มันแล้วแต่ดวงนะ ผมโชคดีได้อ่าโจมตี combo นะคือ damage combo ของผมอ่ะแม่งบวกสี่ร้อยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะนะบอกเลยว่าบวกสี่ร้อยอ่ะมันแรงเกินอ่ะอยากได้เป็นโต้กลับเหมือนกันแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเราต้องไปรีหาตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมรีหาก่อนผมล็อกตรงนี้ไว้ damage ทั่วไปเนี่ยอยากได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรีหาใหม่นะโอเค เราต้องเอาเป็นอู้ damage critical damage critical อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเรารีรีหาพวกโต้กลับก่อนนะโจมตีทั้งหมดไม่เอา คือเรามีโอกาสได้ เอส เอส แล้วนะ ผมก็เลยแบบ เออ ลองรีหา เอส เอส ตอนนี้ผมมีโอกาสได้ เอส เอส เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะอ๋อ damage บอส โอเค ป้องกัน โอ้โห ผมอยากได้เป็น damage ไปเลยนะ เราเอา damage เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะว่าตีบอสหรือว่าตีอะไรเนี่ย โอ้ damage สะท้อนกลับทั้งหมดนะครับ แม่งอย่างเถื่อน มาแล้วครับ สองอัน rank เอส เอส เลย อ่า damage cri oh my god ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน แต่อยากลองรีหาโต้กลับก่อนนะ โต้กลับสักสามชิ้นนะผมว่า อ่า damage บอส เราต้องหาประมาณ rank S ถึง เอส เอส นะครับ โอ้โห ห้าสิบ กว่าๆก็โอเคอยู่นะ โจมตีทั้งหมด โจมตีทั้งหมด โอ้ Holy crap อ่า โบนัส critical อู้มันสูงอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป ห้าสิบ แต่รีหาโต้กลับก่อนครับ รีหาโต้กลับสักสามอันก่อนนะโจมตี cri เอ่อ damage skill เอ่อ damage combo โอ้โห โบนัส damage cri โอ้โห ของแท้ครับ แรงเหลือเกิน โบนัส cri เอ่อ มีโต้กลับไหมอะ สะท้อนกลับอ่า damage สะท้อนกลับ อ่ะพอดีเลย damage สะท้อนกลับห้าสิบเก้านะสังเกตระดับ เอส เอส เนี่ยนะเกือบเต็มเนี่ยอยู่ที่หกสิบเจ็ดใช่ไหมอ่าระดับ S ของผมเนี่ยห้าสิบเก้าห่างกันแค่ประมาณแปดแต้มนะไม่เป็นไรแล้วก็โบนัส crit damage นะครับสองอันนะอย่างแรงโอเคเราเราเล่นตัวนี้แหละแล้วก็สลับมาใช้ตัวนี้สังเกตเราสามารถสลับใช้ได้ตลอดนะเห็นไหมอ่าตอนนี้ผมว่า damage ของสายสะท้อนเนี่ยของผมเนี่ยแรงกว่าและแรงกว่าแต่ว่า item ที่มันเป็นตัวของอ่าไอตัววิญญาณนักสู้เนี่ยมันกลับเป็นสายโต้กลับนะอาจจะต้องหาพวกสายแบบว่าไอ้มันมันเป็น damage ของสาย combo นะที่เป็นสีแดงอ่ะมันต้องเล่นสายโต้กลับไงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคตอนเนี้ยนะสังเกต damage เป็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมื่อกี้มันขึ้น มันขึ้นหมื่นล้านครับ หน่วยสิบอุ้ยหนึ่งหมื่นเก้าพันล้านไอ้เชี่ยแรงกว่าสายธนูอีกคราวนี้ แล้วมัน combo ทีโอ้โหหนึ่งหมื่นเก้าพันล้าน แต่อย่างที่บอกนะมันยิงไม่ได้เร็วเท่านักธนูนะเออมันยิงไม่ได้เร็วเท่านักธนูเฮ้ยสองหมื่นล้านสองหมื่นหนึ่งพันล้านเมื่อกี้โอ้ อย่างที่บอกครับยังไม่ได้มีตัวของสายอ่าที่เป็นสายโต้กลับนะตอนนี้เป็นสาย combo นะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ what the hell เฮ้ยต้องบอกก่อนว่านักธนูผมอะไม่สามารถชนะบอสด่านว่างเปล่าหกขีดสิบได้นะอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยนะเดี๋ยวลองดูนะเพราะว่าอัตราเคาน์เตอร์ของเราก็แรงไม่ลองดูดิ โอ้ฮิวเลือดดอกละแบบ ดอกละสองล้านนะ เนี่ยเนี่ยบอสตีไม่เข้าเว้ยถ้ามันเป็นสายนักรบแบบบอสตีไม่เข้าคือเลือดมันเยอะมากครับ เราต้องเล่นมือด้วยนะเพราะว่าฮิวเลือดของเราเนี่ยแรงอ่ะคือถ้าเราเล่นแบบเล่นมืออ่ะเราจะไม่จำเป็นต้องแบบว่าใช้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือเราแบบเราจะรอฮิวตอนสุดท้ายอ่ะถ้าเราเล่นมือนะ เออเพราะว่าอันนี้คือมันกดไปเองเลยนะ คือ damage แรงมากครับดอกละเป็นแบบสองหมื่นล้านอ่ะดูดิดูดิโอ้โหดอกละพันล้าน โหดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกละหมื่นล้านแบบปุ๊บขึ้นมาเลยอ่ะเออแสดงว่าเราแบบต้องต้องไม่กด auto นะ เราสร้าง barrier นะครับแล้วก็ยิง อ่าแล้วก็อันนี้อันนี้ แล้วก็ใบศัตรูปุ๊บเข้ามาแล้วก็ฮิวเลือด อ่ะเนี่ยฮิวด้วยดิปับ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 มันฮิวเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเรามีแพนด้าด้วยนะ อ่ะก็ลดแล้วก็รอใบชนะไหมโอ้โหเนี่ยดอกละหมื่นล้านคือถ้าโดนเคาน์เตอร์ดอกละหมื่นล้านทีเดียวคือเลือดบอสหายฟับเลยเฮ้ยแรงเหมือนกันแต่อย่างที่บอกคือสายเคาน์เตอร์อ่ะผมว่ามันเป็นเอาไว้ พี วี พี อ่ะแล้วก็อันเนี้ยมันจะประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวผมลองลองลง dungeon ดูหน่อยนะลองลง dungeon ดูเอ้ยลงลง dungeon ตัวเนี้ยอาจจะแสดงประสิทธิภาพไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะว่ามัน มันเจอบอสแล้วบอสมันไม่ตีอ่ะเนี่ยเห็นไหมบอสมันไม่ตีนะ ไอ้บอสไอ้บอสตัวเนี้ยผมว่าเล่นนักธนูเนี่ยผ่านง่ายกว่าเออนะครับแต่ว่าไอ้บอสที่แบบเราจำเป็นที่จะต้องแบบว่าโดนโจมตีอ่ะเออมันจะดีเหมือนกัน อ่าประมาณนี้ลองเล่นดูนะ เดี๋ยวรอบต่อไปเล่นเป็นนักเวทมืดแล้วกันยังไม่เคยลองเล่นนะครับ เนี่ยเนี่ยคือคือมันถึกมากนะถ้าเทียบกับนักธนูไอไอตัวของนักรบอะผมว่านะ โอ้โหโดนดอกละร้อยล้าน โต้กลับโต้กลับโต้กลับนะครับ อ่ะประมาณนี้แต่คือเคลียร์ด่านน่ะผมว่าก็ก็แบบว่า เอ่อมันก็สูสีกับนักธนูแหละแต่ว่า พี วี พี อ่ะนักธนูสู้ไม่ได้นะครับเจอสวนตาย ฮิวเลือดโอเคอ่ะก็ยังไม่ผ่านเหมือนเดิมนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการตีบอสกิลหน่อยบอสกิลเนี่ยถ้าเป็นนักธนูอ่ะนะครับจะทำได้ประมาณเจ็ด สิบเอ็ด อ่ะ เลือดบอสอ่ะเลเวลที่เจ็ดสิบเอ็ด อ่ะอันนี้คือเป็น เป็นแบบว่านักรบนะนะครับลองดูนะ damage เท่าไหร่โอ้โหดอกละพันแปดร้อยล้านอ่ะ ดูดิเฮีย damage มึงเวอร์มากอ่ะ อืมช่วงประมาณเวลหกสิบเริ่มช้าแล้วอันนี้คือรีวิวตามจริงเลยนะเพราะว่านักธนูเทพหรือว่าหน้าไม้เนี่ยผมทำเลเวลได้ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดแล้วมันตายก่อนนะครับเออประมาณนั้นนะอันนี้คืออย่างที่บอกคือมันช้ากว่าเพราะมันต้องเน้นโต้กลับไงอ่ะมันต้องเน้นโต้กลับอย่างเงี้ยถ้าบอสตีมามันไม่โต้กลับทำได้ประมาณหกสิบหกหลอดนะเออก็ถ้าเรื่องของตีบอสกับลงด่านนะผมก็ยังมองว่านักธนูอ่ะมันไปได้อันนี้กว่าแต่ว่าถ้าด่านพวกนี้บางทีถ้าเราเล่นดีๆเนี่ยเราจะผ่านได้ดีกว่านักธนูนะถ้าเราแบบมีโต้กลับมีแบบอ่า damage crit หรือว่าอะไรเนี่ยเยอะๆหน่อยอ่ะแล้วก็ พี วี พี ครับส่วนตัวคิดว่า พี วี พี เนี่ยโอ้โห มึงตีมาเหอะกูสวนทีหน้าสั่นอะนะครับ อันนี้โอ้เจอกับคนมีรถอะไอ้ที่เอาอะไรไปสู้วะ อ่ะเห็นสังเกตครับสวนกลับสวนกลับสวนกลับอีกฝ่ายมีรถนะ อีกฝ่ายมีรถมันเป็นอ่าสัตว์เลี้ยงไอสัตว์ขี่สีชมพูนะนี่ผมไม่มีเลยนะ เนี่ยสวนกลับมันแรงมากดอกละพันดอกละหมื่นล้านอ่ะไอ้เหี้ยสวนกลับอย่างที่บอกดอกละหกพันล้านหมื่นล้านอย่างเงี้ยสองหมื่นล้านอย่างเงี้ยคือ พี วี พี อ่ะผมกล้าพูดได้เลยว่าอีสายอีสายนักรบอ่ะมันโกงตรงที่ถ้าเราไปเจอพวกตีเร็วๆอย่างนักธนูพวกอะไรอย่างเงี้ย เราสวนทีอ่ะปอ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 ปเราตีแรงกว่ามันตีอีกเข้าใจไหมแล้วทุกครั้งที่เขายิงอ่ะแล้วเราโต้กลับคืนอ่ะอีกฝ่ายยิ่งยิงเร็วเราก็โต้กลับเร็วอ่ะปอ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 ปแล้วถ้าเล่นเป็นสาย stun ด้วยอ่ะไม่ได้เดินนะครับ อ่าสังเกตเลือดผมไม่ลดเลยนะ damage พอๆกันนะเลือดไม่ลดเลยครับนี่ดูดิ เออเพราะว่าอันนี้มันเป็นแข่งแข่งแบบว่าแข่งข้ามเซิร์ฟนะพลังของผมอาจจะอยู่ที่ประมาณสิบล้านเก้าแสนประมาณนี้นะแต่ว่าคนอื่นๆน่ะเขาก็พลังประมาณสิบเอ็ดล้านน่ะเห็นไหมสิบเอ็ดล้านเนี่ยสิบสองล้านอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเออประมาณสิบล้านเท่าๆกันก็มีอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสายเนี่ยอย่างที่บอกคือมันเหมาะกับ พี วี พี เลยยิ่งเลือดเราน้อยเรายิ่งตีแรงนะอันนี้ก็คือรีวิวให้ดูตามข้อเท็จจริงเลยก็คือตีบอสอ่ะ กับการตี dungeon อ่ะผมมองว่านักธนูหน้าไม้อ่ะหรือว่านักธนูเทพอ่ะผมว่าน่าจะดีที่สุดในเกมแล้วแหละเพราะมันมันซอยทีคือมันล้วนแล้วก็นักธนูนักนักล่าเงาอ่ะที่เป็นยิงเข้าตามเลือดอ่ะนักธนูเนี่ยผมว่า สุดๆยังไงก็เป็นสายที่เอาไว้มันลงดันนะเพราะว่ายิงตามเลือดตี combo อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมันทำให้เราผ่านง่ายนะครับอะไรประมาณนี้อุ้ยฝ่ายมีอมตะครับ โอเคสวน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 สร้างโล่ได้ไหมถ้าสร้างโล่ได้พร้อมกับ โอ้โหเนี่ยสวนคืนดอกละหมื่นแปด หมื่นแปดพันล้านครับแม่งสวนทีบับหายไปเลยคือเลือดแบบหายอ่ะไอ้เหี้ยมันสายที่มันโกงและอย่างที่บอกยิ่งเลือดลดยิ่งตีแรงนะเออคือตอนนี้สังเกตว่าอัตรา combo อู้อีกฝ่ายมีอมตะแล้วแล้วก็เจอสายเวทนะ โอ้โหไอ้เหี้ยอันนี้คือตึงจริงครับอมตะก็มีโอ้โหแล้วสัตว์เลี้ยงเขาไปอีกระดับหนึ่งแล้วอันนี้คือผมสู้ไม่ได้เลยนะครับนะ โอเคอันนี้คือข้อเท็จจริงเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากเล่นเป็นสาย พี วี พี หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแนะนำตัวของอ่าสายนักรบเลยอาจจะเป็นสายนักรบที่เป็นสายนักปราชญ์ที่เน้นแท้งหรือว่าสายนักอ่าเทพสงครามเนี่ยที่เน้น damage เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมาเล่นแล้วกันแต่ว่าตอนนี้ผมเล่นสายเทพสงครามเนาะแล้วก็ อ่าถ้าถามผมอ่ะ ผมมองว่าถ้าใครจะเล่นเป็นสายฟรีเน้น dungeon นะก็แนะนำว่าเป็นตัวของอ่าไอตัวนักธนูอยู่ดีอาจจะเป็นนักธนูหน้าไม้หรือว่าเป็นนักธนูล่างเงาก็ได้แต่ส่วนตัวแนะนำว่าเป็นหน้าไม้เพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งติด cri อะไรมากคือยิง combo รัวๆก็พอแล้วยิ่งเราติด combo อ่ะยิงทีละห้านัดอ่ะนะครับยิงยิงทีละสี่นัดห้านัดเนี่ยบางทีเนี่ยมันติด cri อยู่แล้วไงอัตรา cri เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็ต้องติดใช่ไหมแต่ถ้าอัตรา cri ของผมอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแล้วก็อัตรา combo ห้าสิบเปอร์อ่ะคือแม่งยิงทีรัวๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเล่นสายที่เป็น สายตี dungeon นะครับแล้วก็สายตีบอสอ่าไม่ว่าจะเป็นบอสตัวนี้นะครับที่เป็นบอสอ่าบอสปาวานเนี่ยหรือว่าบอสกิลเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นนักธนูเนี่ยจะทำ damage ได้ดีที่สุดแล้วกันอันนี้คือผมก็ลองเปลี่ยนมาให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อแบบใครอยากลองทำตามดูอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ปัจจุบันน่ะอ่าเดี๋ยวผมลองเล่นนักรบไปก่อนแล้วกันนะครับว่าจะบิ้วสายลองเล่นเป็นสายนักรบดูจ๋าๆเพราะว่า พี วี พี มันมันโหดจัดมันเคาน์เตอร์ทีดอกละเป็นหมื่นล้านน่ะนะครับเออแล้วก็ลองเป็น พี วี พี ไปเลยแต่ว่าเรื่องการลง dungeon ของผมอ่ะก็ไก่กาอาราเล่นะเออต้องบอกก่อนว่าไก่กาอาราเล่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากยาวๆเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นไปจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบค่อยเปลี่ยนคลาสเป็นสายที่เราชอบก็ได้แต่ส่วนตัวคิดว่านักธนูเนี่ยก็ยังเป็นสายที่สายฟรีแนะนำแล้วกันนะครับแล้วก็นักเวทนะครับตอนเนี้ยอยากลองเปลี่ยนดูเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นนักเวทลองดูไหมเพราะว่าสายสัตว์เลี้ยงของผมอ่ะสัตว์เลี้ยงอ่ะมันมันมันควรเป็นนักเวทเลยนะ เออสัตว์เลี้ยงของผมควรเล่นเป็นนักเวทเลยเดี๋ยวลองคลิปหน้านะครับวันพรุ่งนี้แล้วกันรอเก็บเพชรก่อนรอเก็บเพชรให้ได้เยอะกว่านี้แล้วก็อาจจะแบบว่าเดี๋ยวรอเปลี่ยนคลาสของตัวเนี้ยนะครับก่อนอีกทีแล้วกันเพราะว่าสายนักรบอ่ะโอ้โหได้ tier เอส เอส น่ะตั้งสองอันนะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนตัวนี้แล้วกันเล่นเป็นสายนักเวทธาตุมืดอ่าเดี๋ยวลองดูนะพรุ่งนี้แล้วกันนะครับหลักๆจากประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอยากดูแล้วเพราะว่าอาชีพที่ผมเล่นอาชีพแรกเนี่ยคือนักเวทแสงนะเดี๋ยวต่อไปผมจะเล่นนักเวทมืด อ่าแล้วต่อต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะลองเล่นนักนักนักธนูล่าเงาดู แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นปราดนักสู้ลองดูแล้วกันเปลี่ยนไปตามนี้นะเพราะว่าปัจจุบันเราเล่นนักเวทแสงแล้ว นักธนูหน้าไม้แล้ว แล้วก็นักรบอ่าเทพสงครามแล้วใช่ไหมเหลืออีกสามสาย นักเวทมืดใช่ไหมอ่าแล้วก็อ่านักรบปราดสายแท้งเนาะแล้วก็นักธนูนักล่าเงาใช่ไหมที่เป็นนักธนูยิงติดคริแล้วก็ยิงเข้าตามเลือด ก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไปเล่นเรื่อยๆดูแล้วกันนะ เพราะว่าขอเป็นวันละคลิปแล้วกันไม่งั้นเพชรหมดตัวนะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ